สวัสดีครับวันนี้วันที่ 10 เดือน 7 2560 ครับวันนี้ลูกค้าเอา WAVE110i นะครับมาติดสัญญาณกันขโมยแบบ one way นะครับเป็นรีโมทตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับตัวแรกกด1ล็อกล็อก1ครั้งนะครับยืนยันการล็อกเมื่อมีใครมาเล่นรถนะครับ มันจะเตือนก่อนนะครับ1ครั้งว่าอย่ามายุ่งนะครับแต่ถ้ามีใครมาเล่นต่อนะครับ ถ้าเราอยู่ก็กดปลดล็อกนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่30วิเดี๋ยวมันก็ดับไปเองนะครับแต่ถ้ามีใครมายุ่งต่อมันก็จะดังต่อไปเรื่อยๆประมาณ30วินะครับแล้วมันก็จะดับไป ส่วนตัวที่2นี่คือตัวปลดล็อกนะครับ แล้วตัวที่3นี่คือระฆังครับกดล็อก1ครั้งเมื่อมีใครมาเล่นนะครับมันก็จะไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับแต่อันนี้ใช้ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ด้วยนะครับถ้าลูกค้าอยู่ไกลตาผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะระบบนี้โจรมันสามารถขโมยได้นะครับเพราะมันไม่มีระบบเสียงร้องนะครับ มันสามารถที่จะขโมยได้นะครับส่วนตัวที่4นี่คือระบบสตาร์ทนะครับเป็นรูปสายฟ้ากด2ครั้งครับ1 2รถสตาร์ทแล้วครับ สามารถดับเครื่องได้ก็คือกดปลดล็อกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบเสียงเงียบนะครับกดล็อก1ครั้งเป็นระบบเงียบอย่างนี้นะครับ เวลามีใครมาแตะปุ๊บมันจะมีแต่สัญญาณไฟกระพริบอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามีโจรนะครับใช้กุญแจผีอันนี้เป็นกุญแจที่มากับตัวรถเลยครับจะเป็นกุญแจผีทันทีนะครับ กด สวิตช์ on ปุ๊บ มันจะร้องทันทีครับและไม่สามารถสตาร์ทได้ครับ มันจะตัดระบบสตาร์ททันทีเลยครับรถจะไม่สามารถสตาร์ทติดแล้วมันจะดีดมาเป็นระบบเสียงนะครับรถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดแล้วไม่สามารถเอาไปได้นะครับกรณีการล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับคือล็อกสัญญาณตัวนี้ไว้1ครั้งนะครับถ้ามีใครมาเปิดกุญแจก็จะดีดเป็นระบบเสียงเหมือนกันนะครับใช้ได้2ระบบนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ กดปลดล็อกนะครับอีกกรณีนึงก็คือเวลาเราไปจอดเซเว่นหรือไปจอดที่ไหนก็ช่างเราลืมล็อกนะครับ จอดเซเว่นเฉยๆแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว ก็กลับแล้วอะไรเงี้ยแล้วโจรดันเพลินมาขโมยตอนนั้นแทงกุญแจเข้าไปในเบ้าตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นสตาร์ทรถเรานะครับ เราก็ขี่รถเราไปนะครับเราเห็นในระยะ100 เมตรนะครับเราสามารถกดตัวบนนี้นะครับตัวล็อก1ครั้งได้เลยแล้วรถก็จะดับนะครับสัญญาณการขโมยก็จะร้องขึ้นทันที แล้วรถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้อีก เราก็วิ่งไปเอารถเลยนะครับอย่าเพิ่งกดล็อกนะครับถ้าปลดล็อกแล้วเดี๋ยวโจรมันจะสามารถ ขี่ต่อไปได้อีกแล้วเราก็จะกดดับไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ พอเราปิดโหมดปุ๊บรถก็กลับมาสตาร์ทได้ปกติเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากจะดับก็สามารถดับที่รีโมทได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราสตาร์ทที่รีโมท ต้องปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับถึงจะสตาร์ทรีโมทได้นะครับถ้า on อยู่ระบบจะไม่ทำงาน พอกดได้ครับเราสามารถดับเครื่องได้ที่รีโมทเหมือนกันนะครับ ครับผมก็มีหลายระบบครับให้เลือกสนใจก็ติดต่อมานะครับ0870431787นะครับขอบคุณมากครับ